ลิเกนะ เดี๋ยวปีหน้าหาร้องเพลงฝั่งนี้ลิเกฝั่งนู้นเลย ฮะ เดี๋ยวเนี่ยเปลี่ยนเยอะๆนี่เดี๋ยวเสร็จแล้วไปช่วยเขาร้องคนล่างข้างเลย แต่น่ารักนะจ๊ะขอบคุณมากจ้ะ
น่ารักนะ
แหม
ครับ
ร้องเพลงตามด้วยจะไม่ตามได้ไงไปทุกงานน่ะ
ใช่ นะฮะ
อยากฟังลิเกเหรอ
แฟนเพลงขอมา
เหรอ ท่อนหนึ่งนะ ร้องท่อนหนึ่ง พอ
เดี๋ยวอันนี้ท่อนหนึ่งจริงนะ
มา ให้เป็นเศรษฐี มียศถา หากนัก ผู้ชมดักหน้า เวที มาครับร้องขนาดนี้เราสองคน มีเพลงแถมด้วยครับ
แน่นอนครับ
ไม่รู้เพลงอะไรด้วย
เพลงนี้เลยฮะ
เพลงอะไร
อะไรฮะอะไรอันนี้ยังไม่จบ
เพลงออน ร้องลิเกด้วย
มีไหมฮะมีกรให้ผมไหมครับพี่
ในก่อนเนี้ยให้เป็นเศรษฐีมียศถา
ให้เป็นเศรษฐี มียศถา นักผู้ชมตั้งหน้าเวที
โอเค ว่างๆเราไปตั้งคณะลิเกดีกว่า รับจอบว่างๆไลฟ์สดเล่นลิเกให้เพลินเลยอย่างนี้ นะฮะอะไรนะจ๊ะ ท่อนหนึ่งเหรอ
อะไร
ตามไปประจวบได้ฟังแน่นอน
อ่ะตามประจวบไปฟังแน่นอน